สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับ channel ของ HARDWAREHOUSE กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับแบรนด์ MAKITA นะครับ
วันนี้มาพบกับเดียนะคะ ที่บูธ MAKITA นะคะ วันนี้เรามีสินค้านะคะ ตัว แบตเตอรี่นะคะ 12 โวลต์แล้วก็ 18 โวลต์ของแบรนด์ MAKITA มาแนะนำให้กับลูกค้านะคะ สินค้าจะน่าชมแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามเดียกับต่อมาชมกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือนะคะ เป่าลมนะคะ ตัวนี้ 12 โวลต์นั่นเองนะคะ
แล้วเครื่องรุ่นนี้มันใช้กับแบตตัวไหนครับ
ตัวนี้นะคะใส่แบต 12 โวลต์ จะหน้าตาคล้ายๆตัว 18 โวลต์ รุ่นนี้รุ่น UB 100D นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ 1.5 แอมป์ 2 แอมป์ แล้วก็ 4 แอมป์
อ๋อ
ใส่กับตัวสว่านก็ได้นะคะ พวกรุ่น HP อะไร DF อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าลูกค้าสามารถที่มีแบตอยู่แล้ว สามารถซื้อตัวเปล่าตัวนี้ไปใส่แบตกับตัว 12 ได้
อ๋อมันวัตต์เท่าไหร่อะครับตัวนี้
ตัวนี้มันเทียบกำลังวัตต์ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นกำลังรอบดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะรอบนะคะต่อนาทีดีกว่า เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นไร้สายจะบอกเป็น
อืม
10.8 โวลต์ 12 โวลต์ 18 โวลต์
ครับ
ความแรงมันจะเทียบกับสว่านหรือว่าเป็นพวกเป่าลมมีสายไม่ได้ แต่มันสะดวกสบายโดยที่ลูกค้าไม่ต้องลากสายไฟแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่มีแบตอยู่แล้วก็คือสะดวกสบายเลยสามารถซื้อตัวเปล่าที่ราคาถูกลงในครบเซตไปใส่กับแบตเตอรี่ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้ค่ะ
ครับ
ตัวนี้นะคะสามารถเป่านะคะล้างแอร์ได้ที่บ้าน DIY ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ลูกค้าจะทำเองแล้วที่บ้านประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงิน
อ๋อ
ตอนนี้ลูกค้าบางคนนะคะ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาคือ ลูกค้าบ้านนะคะ นิยมทำเอง เพราะว่ามันทำง่าย
อ๋อ
แล้วลูกค้านะคะสามารถเอาไปเป่าฝุ่น
ครับ
ดูดฝุ่น ล้างแอร์ล้างพื้นเป่าพื้นแบบแต่ไม่ได้แบบว่างานใหญ่มากงานในบ้าน
ครับ
DIY ทั่วไปค่ะ
ครับแล้วตัวนี้มันปรับรอบปรับอะไรได้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้สามารถนะคะปรับได้เบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 นะคะ ตัวนี้นะคะ แรงลมจะอยู่ที่ถึง 3 แค่นั้นเอง
อืมตัวนี้ดูดได้ไหมครับหรือว่าเป่าได้อย่างเดียว
ใช่ ตัวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปเป่าอย่างเดียวไม่เน้นดูด
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้แรงดูดมันจะไม่เทียบเท่ากับพวกมีสาย
ครับ
ส่วนใหญ่แนะนำนะคะ เอาไปเป่าได้อย่างเดียว
ได้ครับ
เพราะในตัวเครื่องจะไม่ได้มีตัวถุงดูดให้เหมือนตัวที่มีสาย UB1102 นั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับ
สะดวก
แล้วตัวนี้แตกต่างกับตัวนี้ยังไงครับ
ดูคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
แต่แตกต่างกันแค่แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ 12 โวลต์
อ๋อ
ตัวนี้ 18 โวลต์ ตัวนี้รุ่น UB 100D
ครับ
12 โวลต์ค่ะ ตัวนี้รุ่นนะคะ UB 185Z นะคะ 18 โวลต์ ฐานจะใหญ่ ฐานแบตจะใหญ่นะคะ
ครับ
แบตเตอรี่ก็จะเป็น 3 แอมป์ 5 แอมป์ แล้วก็เล็กสุด 1.5 แอมป์ ใหญ่สุดจะอยู่ที่ 6 แอมป์
ครับ
กำลังแอมป์นะคะ ไม่ได้อยู่ที่ความแรงของแบต พวกนี้นะคะ แอมป์ยิ่งสูงระยะเวลาการใช้งานก็ยิ่งมากขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็จะแรงกว่าตัว 12 โวลต์แน่นอน
ครับ
ลูกค้าช่างผู้รับเหมาก็จะใช้กันเยอะเพราะว่าเน้นงานหนัก
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเป็นของงานช่างอันนี้เป็นของงานติดบ้านประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ได้ทั้งคู่ค่ะ อยู่ที่ลูกค้า ส่วนใหญ่อยู่ที่ลูกค้ามีแบตอยู่แล้ว
อ๋อ
หรือว่าถ้ายังไม่มีแบตอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำตัวทั้งตัว 12 แล้วก็ตัว 18 แต่ตัว
ครับ
18 item พวกรุ่นตัวเปล่ามันก็จะเยอะกว่า
ครับ
ตัวนี้นะคะ ปรับได้ถึง 3 ระดับ 1 2 3
ครับ
เหมือนกันเหมือนตัว 12 เลยค่ะ
แล้วตัวนี้รับประกันเครื่องรับประกันแบตยังไงมั่งครับ
ตัวนี้นะคะ รับประกันมอเตอร์ 1 ปี ทั้งมีสายแล้วก็ไร้สายตัวนี้ลูกค้าสามารถลงเองได้ที่บ้าน
ครับ
ลูกค้าสามารถเข้าเว็บของ Makita Thailand ได้เลย
ครับ
หรือว่าเข้าสแกน QR Code ที่หน้าร้าน ลูกค้าสามารถลงทะเบียนได้โดยที่ลูกค้าถ่ายใบรับประกัน
ครับ
Serial Number เครื่อง ที่อยู่ลูกค้าข้อมูลของลูกค้าแค่นั้นเอง
อ๋อ
ลูกค้าสามารถส่งซ่อมได้ทั่วประเทศนะคะ
ครับ ครับ
Serial Number เครื่องจะมีแค่1เครื่อง มันสามารถบ่งบอกได้ว่าลูกค้าซื้อที่ร้านไหน วันที่เท่าไหร่
ครับ
ลูกค้าซื้อตัวนี้ Serial Number นี้เป็นชื่อลูกค้า
ครับ
ป้องกันใบเสร็จลูกค้าหายด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้คือ save ลูกค้าเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาคือใบเสร็จหาย แต่แนะนำให้ลูกค้าเสียเวลานิดนึง ลงทะเบียนนิดนึงนะคะ เผื่อลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัด หรือซื้อไปให้ญาติที่ต่างจังหวัด หรือซื้อเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถลงทะเบียนออนไลน์และสามารถส่งซ่อมได้ทั่วประเทศ
ครับ
ลูกค้าใกล้ที่ไหนลูกค้าเข้าที่นี่ได้เลย หรือว่าเข้าที่ร้านค้าทั่วไปได้
ครับ
แต่แนะนำให้มาที่เราก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อที่เรา หลัง service ก็คือ1ปี
ครับ
ลูกค้าสามารถส่งซ่อมได้ แต่ถ้าเลย1ปีไปแล้วลูกค้าก็สามารถส่งซ่อมได้ค่ะ แค่เสียค่าบริการแค่นั้นเอง
แล้วส่วนมากกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อนี่ครับเป็นกลุ่มลูกค้าช่างหรือว่าลูกค้าบ้านครับพี่
ตอนนี้ลูกค้าทั่วไปเลยค่ะ ทั้งช่างแล้วก็ลูกค้าบ้าน แต่ตอนนี้คือมีมากขึ้นก็คือลูกค้าบ้าน เพราะลูกค้าบ้านตอนนี้ก็คือเขาจะบริการตัวเองแล้ว
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องเรียกช่างแล้ว คือทำด้วยตัวเองแล้ว
อ๋อ
เพราะตอนนี้ลูกค้าบ้านค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วสินค้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
หาซื้อได้ที่ฮาร์ดแวร์ทุกสาขานะคะ หรือว่ามาสาขาหลักสาขาบางนาก็ได้นะคะ มาเจอกับหนูได้ที่บูธ Makita ค่ะ สาขาบางนาค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาซื้อเองล่ะครับเรามีบริการจัดส่งให้ไหมครับ
เรามีบริการจัดส่งนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลย
ครับ
สั่งซื้อสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Makita หรือแบรนด์ทั่วไปที่เรามีขายที่ฮาร์ดแวร์ค่ะ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแบรนด์ Makita ที่แนะนำไปนะคะ กับตัว UB11100D นะคะ กับ DU นะคะ 185Z นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เชิญที่บูธหรือว่าติดตามทางเพจของทาง
ครับ
Hardware House ได้เลยนะคะ
แล้วก่อนจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับต่อแล้วก็พี่เดียนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วเราจะอัปเดตคลิปใหม่ให้ทุกท่านได้ดูในอาทิตย์หน้าครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ